ไอ้หนูว่าไง ตัดก่อนเลย ถือช่วยกันจับเร็วๆจับช่วยแม่จับ จับช่วยกันแกะเร็วๆช่วยแม่เร็วๆเข้าหนูช่วยหนูต้องช่วย ไอ้หนูช่วยกันเร็ว ร้อนไปตลาดมาร้อนจริงๆไม่ใช่ร้อนเล่นๆของฝากไอ้หนู ว่าไงหนู ใหม่ๆ เป็นของตลาด เอ้ยเอ้ยของใครวะของใครวะของใครวะเฮ้ยของใครวะ ว่าใครมันชอบกินวะ ใครมันชอบกินใครมันชอบกินใครมันชอบกินได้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 เอ้ย อืม อืม หวานนิดนิดหวานนิดนิด ว่าไงให้มาดูสิโอ้ มีงาด้วย ว้า ตัด ถั่วตัดอันนี้มาทำกับน้ำจิ้มทำน้ำจิ้ม อร่อยหวานหวานไม่มีน้ำตาล ใหม่ๆ อือหือ อืม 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 อืมกระเด้งเลยเหลือเกิน อัดเข้าไปให้มันเต็มกระปุก อืม อืม มากระปุกนี้ถูกนะ18 บาทธรรมดา50 บาท อืมใหม่ๆมาใหม่ๆน่ากิน ค่ะ ใส่กระปุกไว้โอ้ยงากระเด็นเต็มเลยกินให้หมดนะลูกโอ้ย มันน่าเป็นแบบนี้แหละ คนแก่กับเด็ก <laughs> คนแก่กับเด็ก คนแก่กับเด็ก ได้แล้วจ้าใส่กระเป๋าใส่กระเป๋าใส่กระเป๋า ใส่กระเป๋า ใส่กระเป๋าไว้เข้าในสวน ที่เป็นรดน้ำมาแล้ว เอาไว้เข้าสวน ใส่กระเป๋าเข้าสวนดูไอ้หนูกินใหญ่เลย ไอ้หนูกินใหญ่เลยเดี๋ยวถ้าเช็ดไม่ดีนะมดถามหาแน่ๆเลยงากระเด็นไม่เต็มเลย แม่ทำงาหกไว้เต็มเลยลูก ไอ้หนู หนูมาช่วยแม่เช็ดก่อนที่ลูกเอ้ยไอ้หนูเอ้ยไม่ช่วยเลย เต็มเลยเต็มเลย กวาดมา กวาดมากองไว้ก่อน เรียบร้อยโรงเรียนจีนโรงเรียนประเทศไทย มีน้ำตาลด้วย เวลาทำน้ำจิ้มนะโหนัวเลยพริก มีงาด้วย น้ำจิ้มทอดของทอด น้ำเปล่าก็อร่อย ใส่กระปุกไว้เนี่ย หวานหวานชื่นใจ